ก็สนุกสนานกับการทอดกฐินงานบุญงานกุศลเนาะ พระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้เจริญรุ่งเรืองในประเทศไทย ต่างประเทศ ก็อยากมีพระเหมือนกันอยากมีพระอยากมีวัด แต่ประเทศไทยนี่ปู่ย่าตายายได้สร้างวัดไว้ทุกหมู่บ้านนะ เพราะฉะนั้น ก็สานต่อ ดูแลบำรุง งานกฐินนี้ต้องบอกว่าสำคัญเนาะ บางวัดนี่ไม่มีปัจจัย เลี้ยงวัดเนี่ย ก็ได้บริวารกฐินนี่แหละ ปัจจัยทั้งหมดนั้นก็เป็นบริวารกฐินเนาะ ท่านจะได้ไปบำรุงทนุบำรุงศาลา ปฏิบัติธรรมโบสถ์วิหาร ที่มันผุมันพัง ก็อาศัยตรงนี้แหละ บริวารกฐินนี่แหละ แต่หัวใจของจริงๆแล้วก็คือผ้ากฐินเนาะ พระสงฆ์และอานิสงส์ของ การทอดกฐิน เพราะฉะนั้น บริวาร ก็คือจตุปัจจัยไทยธรรมสังฆทานอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ศรัทธาญาติโยม อย่าง พี่น้องไทยใหญ่ก็จะ มีต้นมีผ้าห่มมีกระมังมีช้อนมีหลายสิ่งหลายอย่าง นะหมอนผ้าห่มมุ้งนะใส่เป็นตะกร้าใหญ่เลยนะแห่กันไป นั่นก็คือบริวารกฐิน แล้วจะตุปัจจัย เล็กน้อยเนาะค่าน้ำค่าไฟประจำเดือนแต่ละเดือน วัดก็ต้องเสียค่าน้ำนะ พระเองไปไหนมาไหน ทั้งพระลูกวัดและพระภิกษุสามเณรในวัดก็ต้องใช้ปัจจัย เพราะฉะนั้น บริวารปัจจัยทั้งหลายเนี่ยบริวารกฐินเนี่ย ที่จะมาสมทบเนี่ยต้องต้องบอกว่ามีความสำคัญนะ ต่อแต่ละวัดเนี่ยนะ บางทีบิณฑบาตไม่ได้ก็ต้องให้แม่บ้านชาวบ้านมาทำอาหารเลี้ยง นะซื้อผักซื้อปลาซื้อหมูอะไรก็แล้วแต่ บางทีชาวบ้านมาปฏิบัติธรรมก็ต้องเลี้ยงชาวบ้าน หรือใครที่เดือดเนื้อร้อนใจน้ำท่วมไฟไหม้ต่างๆก็มาอาศัยวัด วัดก็ช่วยดูแลนะ เป็นศูนย์กลางของชุมชนนั้น ต้องบอกว่าวัดไม่ใช่เป็นของเจ้าอาวาส เป็นของชุมชน และชุมชนก็จะได้ใช้ประโยชน์ต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้อุทกภัยอัคคีภัยทั้งหลายเนี่ยพายุ ก็มาอาศัยวัดพักพิงในในยามวิกฤตนะ เพราะฉะนั้นวัดปู่ย่าตายายสร้างไว้เพื่อเป็นสมบัติของชุมชน แล้วก็พระที่บวชนั้นก็หมุนเวียนไปบางทีก็เป็น ลูกหลานบ้านเรานั่นแหละ อยากมีจิตศรัทธามาบวชมาเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นลูกหลานบ้านเราทั้งนั้นหมดเลย บาง ท่านบวชใหม่บวชเก่าก็แตกต่างกันไป บางท่านก็มีบุญมีบารมีนะบวชได้ยาวเป็นหลวงปู่หลวงพ่อ บางคนก็อาจจะต้องเรือล่มก่อน เพราะว่าบุญกุศล เนคขมมะการบวชบางทีก็ ยังไม่ครบบริบูรณ์เนาะแต่ละชาติแต่ละชาติก็ต้องสะสมกันไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ต้องสร้าง ต้องบวชเนี่ย ต้องเป็นสารพัดที่จะเป็น สะสมบุญบารมี เพราะฉะนั้น พระลูกหลานเราที่มาบวชเนี่ยน่าเอ็นดู เขามีจิตศรัทธาที่จะมาเป็นพระให้เราได้บิณฑบาตให้เราได้ใส่บาตรทำบุญกัน ให้เรามาตาน อาหารหวานข้าวต่างๆให้กับผู้ที่ล่วงลับไปเป็นที่พึ่งทางใจนะเพราะฉะนั้นพระเราที่มาบวชก็คือลูกหลานบ้านเราเพราะฉะนั้นกฐินนี้มีประโยชน์นะมีประโยชน์ สำหรับปัจจัยก็เป็นแค่บริวารเท่านั้นเอง ส่วนกฐินเองก็มีอานิสงส์กับพระนะที่จำพรรษาจะได้เปลี่ยนผ้าไตรจีวร ก็ยังไงยังไงเนาะมีความสำคัญ ต่อวัดทุกวัดเนาะวัดทุกวัดก็เป็นของชุมชน แล้วก็เป็นสมบัติของพุทธศาสนาเราก็มาช่วยกันทนุบำรุง ให้วัดเจริญรุ่งเรืองเพราะพระพุทธศาสนาสอนให้คิดดีพูดดีทำดี ละจากความชั่ว ทำแต่ความดีแล้วก็ทำจิตให้ผ่องใสนี่เป็นหลักเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา